สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งนะคะพบกับครูเอกแล้วนะคะในการเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยที่สามบทที่ห้าชื่อเรื่องว่าทำดีอย่าหวั่นไหวไปแล้วนะคะ ซึ่งบทที่ห้าเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์และความหมายเนื้อเรื่องคำคล้องจองและกลอนสีนะคะ สำหรับวันนี้เราก็ยังเรียนรู้อยู่ในหน่วยที่สามค่ะแต่จะเป็นบทที่หกนะคะ ชื่อเรื่องว่าพลังงานคือชีวิตค่ะ เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรกันบ้างในบทที่หกนะคะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะไปดูกันเลยนะคะสำหรับบทที่หกนะคะชื่อเรื่องว่าพลังงานคือชีวิต เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์และความหมายนะคะ เนื้อเรื่องบทที่หก อ่านเสริมชื่อเรื่องว่าใช้โทรทัศน์ให้ประหยัดพลังงานค่ะ อักษรควบกล้ำและอักษรนำ นี่คือสิ่งที่เราจะเรียนรู้ในบทที่หกนะคะ สำหรับวันนี้อย่างที่ครูเอบอกนะคะว่าเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์และความหมายก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์และความหมายของบทที่หกพลังงานคือชีวิตนะคะซึ่งก็คืออ่านเพิ่มเติมความหมาย จะอยู่ในหนังสือภาษาพาทีหน้าที่แปดสิบเอ็ดและแปดสิบสองนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือภาษาพาทีนะคะแล้วเปิดหน้าแปดสิบเอ็ดกับแปดสิบสองเรียนรู้ไปพร้อมๆกับครูเอเลยนะคะ ไปเรียนรู้คำศัพท์และความหมายกันเลยค่ะไปดูกันเลยนะคะ คำแรกค่ะ การขนส่ง อ่านว่าการขนส่ง หมายถึง การทำธุรกิจเกี่ยวด้วยการบรรทุกและส่งสินค้า คำนี้นะคะจะอ่านได้สองแบบค่ะ คือ การคมนาคมหรือการคมนาคมนะคะ การคมนาคมอ่านว่าการคมนาคม หรือ การคมนาคมอ่านว่าการคมนาคม หมายถึง การติดต่อไปมาถึงกันการสื่อสาร การประมงอ่านว่าการประมง หมายถึงการจับสัตว์น้ำ เครื่องเล่นวีดิทัศน์ อ่านว่าเครื่องเล่นวีดิทัศน์ หมายถึง อุปกรณ์ไฟฟ้าใช้สำหรับเล่นวีดิทัศน์ โดยต่อเชื่อมกับเครื่องรับโทรทัศน์ โทรทัศน์ อ่านว่าโทรทัศน์ หมายถึง กระบวนการถ่ายทอดเสียงและภาพได้พร้อมกันจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งโดยวิธีเปลี่ยนคลื่นเสียงและภาพให้เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกสู่อากาศ น้ำมันดิบ อ่านว่าน้ำมันดิบ หมายถึงน้ำมันที่สกัดหรือสูบขึ้นมาจากแหล่งกำเนิด และยังมิได้ทำให้บริสุทธิ์ หรือยังมิได้นำไปกลั่นแยกประเภท ผลกระทบ อ่านว่าผลกระทบ หมายถึงผลของการพูดหรือการกระทำที่กระเทือนไปถึงผู้อื่น ผลิต อ่านว่าผลิต หมายถึงทำให้เกิดมีขึ้นตามที่ต้องการด้วยอาศัยแรงงานหรือเครื่องจักร พลังงาน อ่านว่าพลังงาน หมายถึงแรงที่เกิดขึ้นและสะสมตามธรรมชาติ สามารถสร้างให้เพิ่มขึ้นเพื่อใช้ตามความประสงค์ด้วยวิธีการทางเทคโนโลยี พัฒนา อ่านว่าพัฒนา หมายถึงทำให้เจริญ รถเมล์อ่านว่ารถเมล์หมายถึงรถโดยสารประจำทาง รีโมทคอนโทรล อ่านว่ารีโมทคอนโทรล หมายถึงอุปกรณ์ควบคุมระยะไกล ลิฟต์ อ่านว่าลิฟต์ หมายถึงห้องเล็กๆแขวนอยู่กับลวดสลิง เคลื่อนที่ด้วยพลังไฟฟ้าสำหรับนำคนหรือของขึ้นลงในอาคารสูง เศรษฐกิจ อ่านว่าเศรษฐกิจ หมายถึงงานเกี่ยวกับการผลิต การจำหน่ายจ่ายแจก และการบริโภคใช้สอยสิ่งต่างๆ สวิตช์ อ่านว่า สวิตช์ หมายถึงอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดหนึ่ง ใช้สำหรับปิด เปิด หรือเปลี่ยนวงจรไฟฟ้า ออกอากาศ อ่านว่า ออกอากาศ หมายถึงการแพร่ภาพและเสียงจากสถานี ส่งมายังเครื่องรับโทรทัศน์หรือวิทยุ อร็ดอร่อย อ่านว่า อร็ดอร่อย หมายถึง อร่อยเหลือเกิน อร่อยจนติดใจ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์และความหมายของบทที่หกพลังงานคือชีวิตไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทบทวนการอ่านคำศัพท์ของบทที่หกกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เรามาทบทวนคำศัพท์บทที่หกพลังงานคือชีวิตกันอีกครั้งนะคะ คำแรกค่ะ การขนส่ง เด็กๆอ่านตามครูค่ะ การขนส่ง คมนาคม หรือคมนาคม เด็กๆอ่านตามครูค่ะ คมนาคม หรือคมนาคม การประมง เด็กๆอ่านตามครูค่ะ การประมง วีดิทัศน์ เด็กๆอ่านตามครูค่ะ วีดิทัศน์ โทรทัศน์ เด็กๆอ่านตามครูค่ะ โทรทัศน์ น้ำมันดิบ เด็กๆอ่านตามครูค่ะ น้ำมันดิบ ผลกระทบ เด็กๆอ่านตามครูค่ะ ผลกระทบ ผลิต เด็กๆอ่านตามครูค่ะ ผลิต พลังงาน เด็กๆอ่านตามครูค่ะ พลังงาน พัฒนา เด็กๆอ่านตามครูค่ะ พัฒนา รถเมล์ เด็กๆอ่านตามครูค่ะ รถเมล์ รีโมทคอนโทรล เด็กๆอ่านตามครูค่ะ รีโมทคอนโทรล ลิฟต์ เด็กๆอ่านตามครูค่ะ ลิฟต์ เศรษฐกิจ เด็กๆอ่านตามครูค่ะ เศรษฐกิจ สวิตช์ เด็กๆอ่านตามครูค่ะ สวิตช์ ออกอากาศ เด็กๆอ่านตามครูค่ะ ออกอากาศ ต่อไปคำสุดท้ายแล้วนะคะ อร็ดอร่อย เด็กๆอ่านตามครูค่ะ อร็ดอร่อย นี่คือคำศัพท์ของบทที่หกพลังงานคือชีวิตนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปอ่านทบทวนด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูเอ มีใบงานจะให้เด็กๆได้ทำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูใบงานจากเว็บ Live Worksheet กันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะสำหรับใบงานในวันนี้นะคะ คุณครูเอจะไม่ได้ให้เด็กๆทำในแบบฝึกหรือทำในสมุดนะคะ แต่จะให้ทำในเว็บ Live Worksheet นะคะ ที่คุณครูเอได้ส่งลิงก์ไปด้านล่างของคลิปวิดีโอนะคะ ใบงานวันนี้ชื่อใบงานออนไลน์วิชาภาษาไทยค่ะ บทที่หกพลังงานคือชีวิตนะคะ เกี่ยวกับคำศัพท์และความหมายค่ะ สิ่งแรกที่เด็กๆต้องทำนะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลลงในใบงานด้วยนะคะ กรอกชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เลขที่ด้วยค่ะ ต่อไปค่ะคำชี้แจงนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ลากคำศัพท์ต่อไปนี้ไปใส่ที่ตัวปูให้ตรงกับความหมายที่ถูกต้องนะคะ ที่ปูนะคะจะเป็นความหมายส่วนคำศัพท์จะอยู่ด้านล่างค่ะเด็กๆเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ ครูจะทดสอบให้เด็กๆดูสักสองคำนะคะ เช่นการประมงค่ะ อ่าไปที่การจับสัตว์น้ำ อีกคำหนึ่งค่ะ พัฒนา ทำให้เจริญอ่า ครูสมมุติให้เด็กๆดูสองคำนะคะเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมนะคะเมื่อทำเสร็จแล้วให้กด finish ด้วยนะคะเพื่อจบนะคะและจะได้ดูคะแนนค่ะ หลังจากนั้นให้เด็กๆแคปหน้าจอส่งคุณครูด้วยนะคะ นี่คือตัวอย่างในการทำใบงานค่ะเด็กๆอย่าลืมนะคะทำใบงานเสร็จแล้วแคปหน้าจอแล้วส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะคุณครูเอรอตรวจงานเด็กๆอยู่ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูเอมีเพลงให้เด็กๆฟังชื่อเพลงว่า ปิดน้ำปิดไฟค่ะเพราะว่าบทที่หกของเราเราจะเรียนเกี่ยวกับพลังงานคือชีวิตเดี๋ยวเด็กๆไปฟังเพลงดูนะคะไปดูกันเลยค่ะ
ปิดน้ำปิดไฟ ปิดน้ำปิดไฟ เด็กดีทั้งหลายช่วยกันปิดเมื่อเลิกใช้ กว่าจะเป็นน้ำต้องใช้เงินมากมาย เรามีไฟใช้ต้องแลกด้วยเงินทุน ปิดน้ำปิดไฟ ปิดน้ำปิดไฟ เด็กดีทุกคนทำเพื่อสังคมให้เราทุกคนได้มีน้ำใจช่วยชาติด้วยการประหยัดน้ำไฟให้นานนาน ใช้ได้นานนาน ไฟฟ้าผลิตแรงด้วยน้ำมันขับเคลื่อนให้ไปถึงบ้านทุกวันได้มีไฟใช้ประโยชน์ร่วมกันให้นานนาน ใช้ได้นานนาน น้ำที่เราใช้ต้องผ่านระบบกลั่นกรองฆ่าเชื้อทำความสะอาดดื่มน้ำใสๆร่างกายต้องการดื่มทุกวัน ดื่มได้นานนาน ทุกวันธรรมชาติต้องหมดสิ้นไปคงเหลือพอใช้ให้เราไม่นานสำนึกกันไว้เราต้องประหยัดให้นานนาน ใช้ได้นานทุกวันตลอดไป ปิดน้ำปิดไฟ ปิดน้ำปิดไฟ เด็กดีทั้งหลายช่วยกันปิดเมื่อเลิกใช้ กว่าจะเป็นน้ำต้องใช้เงินมากมาย เรามีไฟใช้ต้องแลกด้วยเงินทุน ปิดน้ำปิดไฟ ปิดน้ำปิดไฟ เด็กดีทั้งหลายช่วยกัน ปิดเมื่อเลิกใช้ กว่าจะเป็นน้ำต้องใช้เงินมากมาย เรามีไฟใช้ต้องแลกด้วยเงินทุน
เด็กๆได้ฟังเพลงปิดน้ำปิดไฟไปแล้วนะคะ เดี๋ยวชั่วโมงหน้านะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับพลังงานคือชีวิต การประหยัดน้ำประหยัดไฟและประหยัดพลังงานกันนะคะ สำหรับวันนี้ครูเอก็ขอจบการสอนออนไลน์เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย